It's my life. Lazy, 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 lazy.
สวัสดีค่ะ คันนี้รถตู้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่อีกคันนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ คันนี้มาใส่เกียร์สดแล้วก็ผ่าพักเดิมนะคะ นี่เรากำลังจะผ่าพักรถตู้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เครื่อง สองพันแปด นะคะ ผ่าพักแล้วก็ใส่เกียวสดนะคะ อันนี้แคทเขาไม่มีนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีแคททำมาหลอกเฉยๆ เอาไว้ซับเสียงเก็บเสียงเฉยๆนะคะ ไม่มีแคทข้างในนะคะ นี่ค่ะ ไม่มี ถ้าเป็นรุ่นนี้จะไม่มีแล้วนะคะ แคทรุ่น สองจุดแปด ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเก่านี่จะมีนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลียวสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผ่าเสร็จใส่เกลียวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งนะคะ ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ ลูกค้าไอ้ช่างกำลังเก็บงานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันเสียงโบออกหวานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ